สวัสดีวันอังคารที่ 14 มิถุนายนค่ะ วันนี้อุณหภูมิด้านนอกก็ยังร้อนปกตินะคะ แต่ว่าไม่ค่อยมีแดดมากเท่ากับวันอื่นๆค่ะ วันนี้จะเอาสปาเกตตี้ที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ ไปให้บ้านแม่ค่ะ ประมาณเที่ยงๆก็จะออกจากบ้านนะคะ แล้วก็จะไปแวะกินข้าวที่บ้านแม่เลยค่ะ
So, who am I to really teach you anything? Do I know what's
วันนี้พอมีเวลานะคะ นุ่นก็เลยซักผ้าเลยค่ะ เวลาซักผ้าเนี่ยเด็กๆเขาจะชอบมายืนดูกันนะคะ แต่ว่าแบ็กจี๊ดเขาน่าจะไปหลับอยู่ค่ะ ก็เลยมีแต่เสือจี๊ดนะคะ มายืนดูเครื่องหมุนๆเนี่ยค่ะ
That, for instance, you must learn to wait for night to turn into day. Night to turn into day. But if your aim is straight, and if you're willing to wait, you're gonna get there. Wait and see.
ตากผ้าอะไรเสร็จแล้วนุ่นก็ออกจากบ้านนะคะ
Rain, you'll get
วันนี้รถไม่ติดเลยค่ะ ประมาณ 20 นาทีนิดๆนุ่นก็มาถึงบ้านแม่นะคะ
there. Wait and see. You'll get there eventually. Don't you try to run away from shadows. They always catch up. Learn to face whatever demons.
ทานข้าวอะไรเสร็จแล้วก็แวะไปดูห้องน้องชายนะคะ เมื่อก่อนเขาเลี้ยงไม้น้ำด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เหลือแค่ปลาแล้วค่ะ สองตัวนี้ตอนแรกก็ตัวเล็กนิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้โตขึ้นเยอะแล้วค่ะ
When I say. But if your aim is straight, and if you're willing to wait, you're gonna get there. Wait and see. If you can Take some rain, you'll get twice the sun, my friend.
ช่วงนี้นุ่นไม่ได้อยู่กินข้าวเย็นกับที่บ้านนะคะ เพราะว่าจะกลับมาเดินออกกำลังกายค่ะ วันนี้ก่อนกลับบ้านว่าจะแวะเซเว่นนะคะ แวะซื้อไอติมค่ะ แต่ว่า รถเยอะมากนะคะ ยังไม่5โมงเลย ก็เลย ไม่แวะก็ได้ค่ะ ตรงกลับเข้าบ้านเลยค่ะ วันนี้อากาศดีนะคะ ตอนเย็นก็เอาเด็กๆออกมาเดินเล่นค่ะ เพราะว่าแดดไม่ค่อยมีมั้งคะ ก็เลยไม่ร้อนเลยค่ะ หลังจากที่พ่นยาไปนะคะ กุหลาบเริ่มฟื้นนิดนึงค่ะ ก็เริ่มออกดอกนะคะ แล้วก็ มีดอกที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เยอะเหมือนกันค่ะ อันนั้นมีแมลงเยอะนะคะ นุ่นก็จะต้องรีบทิ้งไปค่ะ
จีดีกินข้าวเสร็จแล้วใช่ไหมครับ กินข้าวเสร็จแล้วเหรอครับ กินข้าวเสร็จยังครับ เสร็จแล้วเด็กๆอยู่ตรงนู้นค่ะ เด็กๆกินข้าวเสร็จแล้วค่ะ มาเดินออกกำลังกายนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็คือเป็นป่า แล้วพอหลังจากเขาเริ่มจะเก็บ ภาษีมั้งคะ ทุกคนก็ ร่วมใจกันปลูกกล้วยนะคะ แต่เข้าใจว่าบ่อน้ำนี้น่าจะมีมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้ำมันถึง เก็บอยู่ ก็ ดีค่ะ มาปลูกกล้วยกันหน่อย ไม่รู้ว่าถ้าเขามีผลผลิตแล้วเขาจะเอาไปทำอะไรบ้างนะคะ เพราะว่า เข้าใจว่าภาษีที่ดินมันน่าจะขึ้นมาก เพราะว่าตรงนี้มันติดถนนเลยอะค่ะ มีตัวอะไรอยู่ตรงนี้ด้วย กระโดดเล่นกันอยู่อ๋อนกนะคะ
ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาแวะชมนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ